สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Warm Beach Camp นะครับ ตอนนี้คริสตจักรของเรา New Hope International Church มาอยู่ที่ Warm Beach Camp Seattle Washington นะครับ เรามีค่ายปีนี้ปี 2014 พระเจ้าทรงสถิตอยู่ที่นี่การเคลื่อนของพระวิญญาณนั้นแรงมากๆเลยนะครับ และพระวจนะของพระเจ้าก็ เป็นที่ต้อนรับของใจของพี่น้องมาก วันนี้ผม อยากจะมา สอนและให้คำแนะนำนะครับ ฟังสิ่งที่พระเจ้าจะแนะนำท่านนะครับ ครับวันนี้ผมกลับมา ที่จะให้ข้อแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการรับใช้พระเจ้าในชีวิตของท่านนะครับ ผมเชื่อว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเราที่ถ้าเราไม่ระวัง และไม่ ดูว่าชีวิตของเราทำอะไรที่ผิดหรือเปล่าเนี่ย มันอาจจะมีผลร้ายต่อการรับใช้ต่อลูกแกะต่ออาณาจักรของพระเจ้าและต่อคริสตจักรของพระเจ้า พระเจ้าได้ทำงานในใจผมให้นำคำแนะนำนี้มาฝากไว้กับพี่น้องให้ไปอธิษฐานพิจารณาและนำไปปฏิบัติ วันนี้ผมอยากจะพูดเรื่องหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะไม่ได้คิดถึงหรือไม่ได้ระวังตัว เพราะอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้ รับ การสั่งสอนในเรื่องสิ่งเหล่านี้แล้วก็เลยเผลอทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือว่าอาจจะตั้งใจก็ได้แต่ว่าเมื่อฟังคำสอนนี้แล้วก็ต้องกลับใจนะครับ ในหนังสือ เอเฟโซบทที่5ข้อ3นั้น ใน New International Version นั้นได้ใช้คำว่า do not have the hint of sexual immorality ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็บอกว่าให้เรานั้นที่เป็นคริสเตียนนั้นอย่ามีการปฏิบัติอะไรก็ตาม ที่ดูเหมือนกับว่าทำให้คนเข้าใจผิดว่าเรานั้น มีการทำผิดในด้านเพศหรือศีลธรรมทางเพศ คำแนะนำนี้เป็นคำแนะนำสำหรับผู้รับใช้ไม่ว่าจะเป็นศิษยาภิบาลเป็นอาจารย์หรือผู้นำในระดับไหนก็ตามในคริสตจักร ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย สิ่งนี้จะต้องระวังมากที่ชีวิตของท่านนั้น ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำสายตา การส่งอีเมลการส่งข้อความทางโทรศัพท์ก็ตามหรือจดหมาย หรือปฏิกิริยาท่าทางภายนอกนั้น ท่านจะต้องระมัดระวังให้ดีๆในการปฏิบัติต่อเพศตรงข้าม ถ้าท่านเป็นผู้นำที่เป็นผู้ชาย ท่านจะต้องระวังในการพูดจาหรือปฏิบัติต่อเพศตรงข้ามที่เป็นผู้หญิง ถ้าท่านเป็นผู้นำที่เป็นผู้หญิงท่านก็ต้องระวังในการปฏิบัติต่อสมาชิกหรือแขกที่มาเยี่ยมคริสตจักรที่เป็นผู้ชายนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีสมาชิกที่เป็นผู้หญิงมาขอคำปรึกษาจากท่านผมยกตัวอย่างนะฮะตอนนี้ และท่านเป็นผู้นำที่เป็นผู้ชาย ผมขอแนะนำว่า ท่านพยายามหลีกเลี่ยงให้คำปรึกษาส่วนตัวกับผู้หญิงคนนั้น ท่านอาจจะเรียกภรรยาของท่านหรือผู้นำผู้หญิงคนอื่น มาคุยกับเขาส่วนตัว แต่ถ้าจำเป็นจริงๆท่านอาจจะต้องหาพยานมานั่งกับท่านด้วย และอย่าไปนั่งในที่ลี้ลับ ในห้อง ทำงานส่วนตัวปิดประตูปิดม่าน ไปนั่งในห้องนอนหรือมาที่บ้านของท่าน หรือไปนั่งพบกันที่ร้านกาแฟระหว่างท่านกับผู้หญิงคนนั้น ผมเชื่อว่ามารซาตานมันใช้ สิ่งเหล่านี้เป็นจุดโจมตีงานของพระเจ้าได้ ถ้าท่านแต่งงานแล้วภรรยาของท่านก็อาจจะเข้าใจท่านผิดว่าท่านมีเรื่องชู้สาว หรือว่า สมาชิกคนนั้นอาจจะเริ่มคิดโดยเฉพาะถ้าท่านหน้าตาดีรูปหล่อเป็นสบที่ รูปร่างดี เขาอาจจะเริ่มคิดว่าท่านสนใจเขา แล้วไปไปมากลายที่เขาจะมาหาพระเจ้า เขาเลยกลายมาหาหนุ่มที่โบสถ์ แล้วก็เกิดการหย่าร้างและมีปัญหาและอาจจะเกิดความ ดึงดูดใจกันระหว่างผู้หญิงผู้ชายเพราะไปใช้เวลากันส่วนตัว ดังนั้นผมไม่แนะนำว่าถ้าท่านเป็นผู้นำนั้นท่านควรจะใช้เวลากับ เพศตรงข้ามส่วนตัวในที่ที่คนอื่นไม่เห็น ในร้านกาแฟในห้องนอนหรือในออฟฟิศในที่ทำงานอะไรก็ตามพยายามให้ผู้หญิงดูแลผู้หญิง ผู้ชายดูแลผู้ชาย นะครับ เหมือนกันเวลาท่านคุยกับสมาชิกที่เป็นเพศตรงข้ามก็ต้องระวังสายตาของท่านว่าเป็นสายตาที่บริสุทธิ์ ปฏิกิริยาท่าทางของท่านก็ต้องมีความบริสุทธิ์ที่ไม่ใช่ว่าพยายามไปมองเขาแบบเล่กระเท่แบบเจ้าชู้หรือเอามือไปแตะเขาไปแตะหัวไหล่เขาบ้างไปจับมือเขาบ้าง อาจจะทำให้สมาชิกหรือแขกที่มาเยี่ยมที่เป็นผู้หญิงคนนั้น หรือผู้ชายคนนั้นเกิดความเข้าใจผิด แน่นอนในบางวัฒนธรรมนั้นเขาอาจจะทักทายกันโดยการกอดกัน โดยการจับมือกัน ถึงแม้ว่าจะทำอย่างนั้นก็ต้องทำด้วยความระมัดระวัง ไม่ใช่เข้าไปกอดแล้วก็ไปกอดเขาแน่นๆเข้ามาที่ตัวเราอาจจะต้องกอดกันห่างๆถ้าเป็นเพศตรงข้ามจับมือก็จับนิ่มๆไม่ใช่ไปบีบมือเขาให้เขารู้สึกว่าเราสนใจเขา อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับสายตาที่มองไม่ใช่เอาตาเราไปจ้องมองที่เขาอยู่ตลอดเวลาจนเขาสงสัยว่าเอ๊ะผู้นำคนนี้มาสนใจฉันหรือเปล่าแล้วภรรยาของท่านหรือสามีของท่านก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิด รักษาใจให้บริสุทธิ์ ปฏิบัติต่อพี่น้องในโบสถ์เป็นเหมือนพี่น้องในพระคริสต์ในครอบครัว อย่ามีอาการ ทางด้านกายวาจาและใจทุกอย่างที่ทำให้คนเข้าใจผิดได้ว่าท่านมีความคิดที่ไม่บริสุทธิ์หรือความคิดทางเพศต่อพี่น้องนะครับอยากเตือนเรื่องนี้จริงๆ ห้ามใจ ห้ามปากห้ามมือถ้าท่านรู้สึกว่ามีจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์เกิดขึ้นรีบกลับใจให้เร็วที่สุดเกรงกลัวพระเจ้า และ โยน หรือส่งต่อคนที่เป็นเพศตรงข้ามให้คนอื่นเขาไปดูแลที่เขาเป็นเพศเดียวกันเพื่อความเหมาะสม ไม่ว่าอะไรก็ตามการแต่งตัว กิริยาบถสายตาคำพูดต้องเหมาะสมและไม่มี อาการที่สงสัยว่าเกิดความสัมพันธ์ทางเพศแม้แต่ในใจไม่ต้องไปถึงไปแตะต้องตัวนะครับแต่คิดแค่นั้นเองว่าสงสัยมีความสัมพันธ์ทางเพศ ก็เป็นสิ่งร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อการรับใช้ของท่านแล้ว ระวังเรื่องนี้ให้ดีถ้าท่านไม่แน่ใจว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไร ยินดี ที่ผมกับอาจารย์ดาจะให้คำปรึกษานะครับ หรือท่านปรึกษาผู้นำที่สูงกว่าท่านในคริสตจักรที่เป็นตัวอย่างที่ดีต่อท่านนะครับขอบคุณมากนะครับที่มาฟังคำสอนนี้ขอพระเจ้าอวยพรและผมเชื่อว่าท่านไม่ได้คิดว่าผมมาต่อว่าแต่มาหนุนใจ ให้ท่านระมัดระวังตัวเพราะบางทีเราไม่เห็นตัวเองว่าเราทำอะไรนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับและเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคำแนะนำครั้งหน้านะครับขอบคุณมากนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ